หลายช่องนี่ก็จุดประสงค์ก็บ่มีหยังดอกค่ะ
อยากได้เลขครับ
อันลุงเพิ่นว่ายามใดนนทิยามาสัมภาษณ์ค่ำๆมืดๆอ่ามื้อนี้ลุงมาเองให้ลุงสัมภาษณ์ค่ะอ่าลุงเฮงก็มาน้องอันก็มานะคะ
อืมมา สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มื้อนี้แต่งตัวดีดีดีนะ
พุ่นน่ะอุ้ยผู้ใดย่องย่องเจ้าของพี่น้องนะเอา
อืม
เดี๋ยวเด้อ
บ่มีเลขให้เดะจ้ะ
อ่ะ ข้อมูลข้อข้อมูลนั่นข้อมูลอ่าเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวข้อมูลเก่าเดี๋ยวอย่าฟ้าว
นะครับ ข้อมูลเก่า เดี๋ยวขอขอข้อมูลนะครับ
บางท่านบางคนจะบ่ได้เบิ่งทุกคลิป จะบ่รู้ความเป็นมาของนาการนะคะ นะคะนาการนาการงวดที่ผ่านมามีคลิปเดียวโค้งเดียวจบนะคะนะคะเพิ่นให้ก้อนเลขออกบ่กี่มือนะคะ มือสองมือนะคะ เพิ่นให้สี่สามสองสามสองกับสามห้าห้าเก้ากับห้าศูนย์ล่างนะคะ มันดันไปออกศูนย์หาบนนะคะนะคะข้อมูลเก่าเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นข้อมูลเก่า เป็นข้อมูลเก่าของงวดที่ผ่านมานะครับ
อันงวดนี้อั่นอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นสิให้ให้
ที่แวะแวะอยู่
ให้จักคลิป
นะครับ เพิ่นเข้าห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ให้คลิปเดียวจ้ะเพราะว่า เพิ่นบ่มักเว้าหลายเที่ยแหม มักเพิ่นสิให้คลิปเดียว
เพิ่นก็ยึด
เลาะเลขสิออก
เพิ่นว่าสิให้คือเก่าแม่นบ่
จ้ะ ให้คือเก่า
โอ้ยเว้าให้ให้ FC ดีใจแน่ว่าให้คือเก่า
โอ้แต่ว่าแต่ว่าให้คือเก่าแต่ว่าเพิ่นสิให้เป็นคลิปเดียวแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ ก่อนเลขออก
คันให้ คันให้หลายคลิปเพิ่นย้าน
จัก มื้อหรือสองมื้อนี่ล่ะจ้ะ
ให้หลายคลิปเพิ่นย้านเลขหลายโตแม่นบ่น่ะการอ๋อฟังเด้อพี่น้องเด้อน่ะการว่าอาจารย์บอกมาว่าให้คือเก่าแต่ว่าจะให้คลิปเดียวโค้งเดียวจบใกล้ๆเลขออกจั่งจะให้
แม่น ใกล้เลขออกจั่งสิบอกอะจ้ะ สิไปตามให้คือเก่า
ก็มา
งวดมันหันโชคดีบ่ครับ
ได้อยู่จ้ะ แต่บ่ได้หลายเพราะว่ามันเป็นข้างล่าง ถ้าออกล่างสิได้หลาย
อืม
แสดงว่านาการเน้นล่าง
แม่น
ก็อาจารย์ว่าล่างเนาะเพิ่นว่าเป็นเลข
จ้ะแต่อาจารย์ก็บ่ถูกหลาย
อาจารย์พาลูกศิษย์แปล
หัวเราะกันเท่านั้นสิ
อาจารย์ว่าเป็นล่างเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นจ้ะ
5005เพิ่นว่าเป็นเลขล่าง
5005เพิ่นฝัน
เป็นเลขฝันเพิ่นมื้อนี้ก็สำบายใจแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นให้คือเก่านะคะ แต่ว่าจุดประสงค์หนึ่งคือ FC เพิ่นฝากน้ำใจมาให้บางคนเพิ่นก็บ่ซื้อเด้อพี่น้องเด้อบอกว่าล่างล่างเพิ่นก็ซื้อบนซื้อล่างนะคะเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็เลยฝากมาให้นะคะ
ก็ก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็มีทั้งบนทั้งล่าง บางเทื่อเราว่ามันสิมาล่างมันก็มาบนนำเนาะเราก็เราก็กันไว้นะครับ
แม่นจ้ะ
กันกันไว้
ก็ก็มีอยู่บ่หลายดอกค่ะ มีอยู่สองท่านนะคะ คุณรัตนาวดีหนึ่งพันบาทเพิ่นบอกว่าหนึ่งพันบาทนี่ให้นักการห้าร้อยแล้วก็ฝากให้อาจารย์นักการห้าร้อยนะคะ คุณสุวรรณห้าร้อยบาท รวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งมวลหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ จะบ่ทายเห็นเงินเด้อค่ะ การอวยพรให้ FC นะคะ
ขอบคุณค่ะ จั่งใดเกาะ
อวยพรให้ FC นะคะ
งวดหน้าให้โชคดีนำกันอีกจ้า
นะคะนะคะ
อันเดี๋ยวอันมามางวดหน้าไว้ไว้ไว้ฟ้อนคำใหม่เด้อเด้อ
ว่าจั่งใด
ก็แล้วแต่แต่ว่าบ่ให้ว่าจั่งซี้นะ
ติ อ๋อ จ้า
อืม
งวดนี้ล่ะงวดนี้
ให้โชคๆหมานๆเด้องวดสิมานี่
วันนี้ล่ะงวดงวด
อืมให้โชคดีโชคหมานให้
งวดวันที่สิบหกนี่เนาะนะกันเนาะ
ให้ได้ทั้งสามโต
จ้ะ
เพราะว่า
ทั้งสองโต
ปีนี้มันเหลืออีกแค่สองงวด
สองงวด
งวดวันที่สิบหกกับงวดวันที่สามสิบ
ให้ถูกหมดทั้งสองงวด ก่อนสิฮอดปีใหม่
อันนาการนาการบ่ฝันอิหยังที่จะนั่งยิ้มยิ้มอยู่นี่
บ่จ้ะ บ่ฝัน
นั่นแหล้วจะไปย่านเพิ่นหลายพ่อใหญ่อันภูมิเจ้าที่นั่นเพิ่นเลยบ่มาเลย
อืม เพิ่นเลยบ่มา
เพิ่นมาเพิ่นก็มาส่องเบิ่งเจ้าซื่อๆเจ้าก็ย้านเพิ่นเนาะ
บ่ฝันเลย ย้านล่ะเนาะ บ่เคย บ่เคยเห็นก็เลยย้าน
อืมบ่เคยเห็นซุมื้อนี้ใส่บาตรให้เพิ่นบ่
ใส่
ใส่อยู่แต่ว่าก็ย้านย้านเพิ่น
ก็บ่รู้จัก เพิ่นก็บ่ได้คือเก่าหั้นล่ะ เพราะว่าเราบ่รู้จักเพิ่น
อืม บ่รู้จักเพิ่น
จ้ะ
แต่แรกออกมานี่เจ้าไปหาอาจารย์จักเที่ยแล้ว
บ่ทันได้ไปเดะ
มีแต่โทรคุยกัน
โทรก็บ่ทันได้โทร มีแต่โทรมื้อแรก มื้อ มื้อเลขออก
โอ้มื้อเลขออก
โทรมาว่าได้เท่าใดซื่อซื่อ
โทรคุย
เรา
เพิ่
โทรมาหา
ถาม
นบ่นั่นถาม
ลูกศิษย์
ถามกันซื่อ
กัน แม่นจ้ะ
โทรมาหาลูกศิษย์ว่าได้เท่าใด
ๆถามว่าได้เท่าใดซื่อๆ
แม่นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเน้นข้างล่างหลายแหมจ้ะ เพิ่นก็ฝากมาซื้อ
อืม
เพราะว่าเพิ่นซื้ออยู่พู้นบ้านเพิ่นบ่ได้ เลขมันอั้น
อั้นเนาะเลข50นี่บ้านลุงเฮงอั้นบ่
จ้ะเลขห้าศูนย์
อ่านด้วยกัน
อั้น
อั้นทั่วไทยแหม50 แหม
ได้อั่น อั่น บางเจ้าก็ได้ครึ่งค่าจั่งซี้แหมจ้ะ
เครื่องค่าใครตัวบางเจ้า20%นั่น
อือ แม่นเพิ่นบ่ได้
แต่เหลือใจเขาเจ้าว่า อื
เพิ่นบ่ได้
มโทรมาถามแล้วก็ยืนยันว่าจะให้คือเก่าแม่นบ่
จ้ะ
แต่ว่าให้คลิปเดียว
แม่น ใกล้เลขสิออกแล้วเพิ่นสิให้
อืม
จั่งบ่หลายตัว
คัน
ใกล้เลขสิออก
ใกล้เลขสิออกก็สิใกล้ส่ำใดแล้ว
ประมาณ
อันงวดนี้เลขออกวันที่16เด้น่ะการ
เออ สิบหกเขาก็สิได้วันที่สิบสามหรือสิบสี่จั่งซี้แหมจ้ะ
นะคะฟังเด้อพี่
อืม
ตอน
น้องเด้อนะการยืนยันว่าอาจจะได้ประมาณวันที่ 13
เอาเอาใกล้ใกล้เอาใกล้ อั่น สิบสามก็ได้ เดี๋ยวสิไปตาม
เอา 13เนาะ
แม่น
เอาแน่ๆ13พี่น้องบ่แม่นบอกเลขเด้อบอกมื้อนัดเอาเลขมาให้
บอกมื้อนัดเอาเลข สิตาม
วันที่ 13นะคะ นะคะ บางคนนั่นบ่บ่ค่อยเบิ่งทุกคลิปมีแต่คอมเมนต์มาแอดเมื่อไหร่จะไปตามนักการสักที อยากมาอยากมาเนาะเพิ่นบ่ให้มาแหมมาแล้วเพิ่นก็ว่ามันบ่ได้
มัน บ่ได้เนาะจ้ะ
ก็เลยต้องรอเนาะ
ก็ต้องรอก่อน
คันคันบ่มีตัวเลขก็บ่อยากให้มาเนาะ
เพิ่นต้องคัดซะก่อนเว้าซะง่ายถ้าเพิ่นเพิ่นต้องคัดเลข
อืม
ออกหลายตัวมันหลายตัวแม่นจ้ะ
เลขเพิ่นจริง ๆ หลายโต เพิ่นเลยคัดเอาแต่โตกันๆ
เพิ่นเลยคัด แม่น แล้วเพิ่นจั่งสิบอกจั่งซี้แหม
คันบ่คัดมันจะหลายเป็นการลงทุนหลายแม่นบ่ตามตามนักการเคยไปเห็นสูตรนำอาจารย์นี่
จ้ะมันหลาย แม่นจ้ะ แม่น เพิ่นก็เลือก
อืม เลือกให้
คัด สั่วสิเพิ่นสิเอามาให้ได้เนาะจ้ะ เพิ่นก็
อืม ม
เพิ่นเลยจั่งบอก ถ้าเราไปเอาเนิ่นเนิ่นมันก็ได้หลายตัว
ค่ะ
จ้ะ
ถ้าเอามาใกล้ๆเลขออกนี่จะเหลือน้อยๆโตสำหรับคนทุนน้อยนี่ก็ซื้อได้แม่นบ่คะอาจารย์
จะเหลืออย่างน้อย แม่นจ้ะ แล้วเพิ่นก็บอกตัวเน้นเท่านั้นล่ะจ้ะ
อื
บนหรือล่างเท่านั้น
มนะคะ แต่ว่านนทิยาสังเกตเลขเลขของนักการนี่บางครั้งก็โดนๆเที่ยสิเรียนงวดบางครั้งส่วนมาก90%จะเว้นงวดแม่นบ่
เว้นงวด
นักการสังเกตคือกันบ่
มันสิ แม่นจ้ะ มันมักสิเว้นงวด
จะเว้นงวด บางครั้งก็ให้บนออกล่าง บางครั้งก็ให้ล่างออกบน
แม่นจ้ะ
แต่ว่าที่แน่ๆ90%จะเว้นงวดนะคะ
เว้นงวด
นะคะ
แม่น
เราต้องใช้จิต
ระมัดระวัง
ระวังใน
ระมัดระวัง
ใส่ใจจักหน่อยเนาะ
ระวังในการลงทุน
แม่น จ้ะ
ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะน้าเนาะเราให้
แม่น
แม่นจ้ะ
เป็นแค่แนวทาง แต่ว่าเลขนาการมักจะน้อยๆเน้นๆแต่ว่าเวลาเข้านี่จะเข้าเว้นงวด
เราก็
พี่น้องสังเกตดีๆเด้อค่ะเด้อ
สังเกตเอา
สังเกตเอา มักอีหลีก็จั่งซื้อนะคะบ่มักก็เบิ่งเป็นสถิติ
งวดเราซื้อหนัก เพื่อบ่ถูกจั่งซี้เราต้องเบิ่ง
ก็ แม่น
บ่รู้ว่า
ซื้อหนักๆมันก็บ่ออก เวลาเราซื้อน้อยๆมันก็ออกอะนะคะเรา
แม่นจ้ะ
ก็
ต้อง
ก็จับลัทธิเอาเนาะจับลัทธิเอาเด้อพี่น้องเด้อคันงวดใด
ต้องระวัง จับวิธี
แม่น
หลุดแล้วงวดต่อมาฟาดหนักๆรถบัดนี้
พลาดได้
เพราะว่าสิสลับกัน
สิสลับกัน
มันสลับกันไหมสังเกตมา
อืม
แม่น
โดนแล้วดิน้องอันยังเว้าเลยน้องอันว่า
ว่า
มัน
แม่เลขเลขนาการนี่เวลาเข้าแล้วหยุดเด้องวดถัดมามันสิบ่เข้าแล้วงวดถัดไปมันจะเข้าแต่ว่ามันก็มีดอกบางครั้งมันก็เลียนงวดเนาะน่ะเนาะแต่ตอนเราบ่ทันมาทำคลิปน่ะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่ามันจะมันจะน้อยส่วนมากมันจะเว้น
แม่นอยู่จ้ะ มันสิเว้นส่วนหลาย
บ่
อ๋อส่วนหลายสิเว้นนี่เนาะ
เพราะว่าเอากัน เพราะว่าเล่นมาแต่โดนแล้วแหมจ้ะหม้องนี้ก็
อื
อืม
ม
เบิ่ง เบิ่งมาเรื่อยเรื่อยมัน มันสิชอบเว้นน่ะจ้ะ
อ๋อนักการก็จับลัทธิเจ้าของอยู่บ่เซา
อืมชอบเว้น
จ้ะ
ก็อยากเว้าอยู่แต่ว่าบ่มีผู้ถามแม่นบ่
แม่น มันอยากเว้น
มัน
อยาก
อยู่
ฤทธิเลขอาจารย์เพิ่นดิ
บอกอยู่ติ
ก็อยากเว้าอยู่แต่ว่าย้านคน
เลข
อา
ลงทุนเขาเจ้าเสียใจนะ
แม่น
อื
มันอยากเว้น
ม ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
เราเอาแบบตรงๆโลดเนาะ
แม่นจ้ะ
อือเข้าคือเข้าบ่เข้าคือบ่เข้า
เข้าเข้าคือบ่เข้า
อืมเว้า
งวดใด
มัน
เว้าเว้า
เว้นงวดใดมา
สิชอบ มันสิชอบเว้น
เว้าถึงความเป็นจริงเนาะผู้
ครับ
แม่น
ลงทุนสิได้เอ่อคิด
เพิ่น
สิได้ระมัดระวังอะนะ
ใช่ระวังนะคะ
งวดหน้าก็ระวัง
เอองวดหน้าระวังเพราะงวดนี้เข้าแล้ว
ระวังว่างวดนี้เข้าแล้ว
อืม
อีหลี
อ่าระวังก็อย่า
นะคะ
ระวัง
อย่าลงทุนหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
นะคะ
คันสิลงทุนหลายก็งวด 30พู้นน่ะ
ก็ซื้อก็ซื้อตัวเพิ่นเน้นล่ะจ้ะหลาย
ครับ
ตัวเพิ่นบ่เน้นเราก็บ่ซื้อหลายแหล้ว
ครับ
อืมนะคะ
เพิ่นก็มีเน้นให้คือเก่า
นาการเพิ่นอยู่กับอาจารย์ เพิ่นจะเว้าแทนอาจารย์ทุกอย่าง เพราะว่าอาจารย์เพิ่นเคยสัญญาแล้วว่าจะบ่ให้บ่ให้ไปถ่ายทำอยู่ที่ทำงานเพิ่น
แม่น
แต่ว่าเลขเพิ่นบ่แพงนาการเพิ่นก็เลยเว้าแทนอาจารย์ทุกอย่างนะคะ นะคะ ลักษณะการซื้อก็ให้ระวังเลขเพิ่นจะเข้าเว้นงวดนะคะ โดนๆเที่ยมันจะเข้าทุกเข้าเรียนงวดบางส่วน
มันจะเลี้ยงงวด
ส่วนมากมันจะบ่เรียงมันจะเว้น
โดนๆจั่งค่อยเลี้ยงงวด
แม่นจ้ะ
งวด นะคะขอบคุณอาการหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้ข้อมูลนะคะ
ครับ
ก็สรุปแล้ววันที่สิบสามมันบ่
จ้า
วันที่สิบสามเจอกัน
สิบสาม เจอกัน
นะครับ
ตอนเช้าคือตอนเย็นเนาะนี่เนาะ
ตอนเย็นซะ
อืม ตอนเย็นวันที่สิบสาม
ตอนเย็นจังแห้งบ่
แม่นตอนเย็นตอนเย็น
พี่น้องผู้ติดตามตามตัวเลขของหน้าการนะครับกับถ่านะครับ เด้อ
สิบสามตอนเย็น
อ่าพิมพ์คำว่ารอไว้เลยสิบสามสิบสามธันวาคมเจอกัน
สิบสามตอนเย็น ได้แท้
นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
สวัสดีจ้า
ครับ
ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อสวัสดีครับ